สวัสดีครับผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ นะครับก็จะมาอัปเดตงาน ให้กับลูกค้า นะครับที่ได้สั่งงานไว้ได้รับชมกันก่อนที่จะแพ็ค นะครับแล้วออกเดินทางไปหาเจ้าของ นะครับผมก็ถือโอกาส นะครับมาพูดคุยกับ เอฟ ซี ด้วย นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ครบรอบหนึ่งปี นะครับที่ช่างได้ทำคลิป ขึ้นมานะครับโดยวัตถุประสงค์หลักๆนะครับของการทำคลิป ครับ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับก็คงพอจะทราบและเข้าใจกันบ้างแล้ว ส่วน ท่านที่เพิ่งจะเริ่มติดตามนะครับเพิ่งจะได้รับชมคลิป ท้ายๆนะครับก็อาจจะไม่ค่อย อาจจะ รู้นะครับว่า วัตถุประสงค์ ของการทำคลิป ของมนชัยคมในฝักนะครับของช่าง นะครับวัตถุประสงค์หลักๆก็คือจะ เป็นคลิปแนะนำ นะครับอย่าถือว่าเป็นการสอน นะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ให้ความรู้ นะครับแนะนำวิธีการทำด้ามมีดฝักมีด ด้ามขวานอะไรต่างๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจ นะครับไม่ว่าจะ มีงานประจำทำอยู่แล้ว หรือว่า ไม่รู้จะไปทำงานอะไรดีนะครับยังเคว้งคว้างอยู่นะครับในยุค ช่วงเศรษฐกิจ ที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับในระยะ สองสาม ปี สี่ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็เลยคิดทำ คลิปแนะนำนะครับให้กับผู้ที่สนใจได้ทำ ด้ามมีดฝักมีด ขึ้น นะครับโดยจะ สอนทั้งหมดนะครับตั้งแต่การเข้าด้ามนะครับการทำฝักการตกแต่งการใส่ปลอกคอ นะครับการขัดการเคลือบเงาเคลือบด้านนะครับแนะนำหมด นะครับทุกทุกอย่าง นะครับที่ ท่านได้เห็นตอนนี้นะครับตามรูปที่ได้เห็นอยู่นี้นะครับช่างได้สอนได้แนะนำ ไป หมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดแล่มีดเหน็บ นะครับหรือมีดทรงต่างๆทรงแปลกๆออกไป นะครับก็จะนำมาแนะนำกันอยู่ตลอด นะครับก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับหรือว่าเป็นแรงกระตุ้น นะครับคนที่ทำงานประจำนะครับก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงเย็น หรือว่าเสาร์อาทิตย์ ประมาณนั้นนะครับเสาร์อาทิตย์วันว่างวันหยุด นะครับเราก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่ามันมี อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไม่กี่อย่างนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้แล้ว นะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ หลายๆคนอาจจะมองข้ามมองผ่านไป นะครับ ไม่คิดว่าอาชีพช่าง ที่ทำด้ามมีดฝักมีดนะครับไม่ใช่ช่างทำมีดนะครับ ไม่ได้ตีใบมีด นะครับเป็นช่างประกอบเฉยๆนะครับประกอบด้าม ประกอบฝัก เฉยๆนะครับ ท่านที่สนใจก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ สงสัยตอนไหนตรงไหนตรงจุดไหน นะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับทาง ช่อง YouTube นะครับมนชัยคมในฝัก หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับมนชัยพรพนมวันช่วยเพน นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามกันก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ ติดตั้งวางไว้ตรงนี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับ ก็ครบรอบหนึ่งปีนะครับมีร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบคลิป นะครับ ช่วงท้ายๆก็จะเป็นการอัปเดตงานการ เคล็ดลับ การเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับ อพอมี เอฟ ซี หรือว่ามีผู้สนใจถามมานะครับช่างก็จะแนะนำไป นะครับ เรามาดูงานชิ้นแรกกันก่อนนะครับงานชุดนี้เป็นชุดที่สอง นะครับถือว่าเป็นชุดที่สองของเดือน มกรา นะครับเป็นชุดที่สองเพราะว่าชุดแรกที่ส่งไปนะครับทำค้างไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าห้า นะครับ คลิปนี้ ก็เลยต้อง หกห้านะครับหกห้าขอโทษนะครับทำตั้งแต่ปีหกห้าแล้วก็มาเสร็จเอา ต้นปี หกหก นะครับก็ ใช้เวลาไปหลายวันนะครับช่วงนั้นเพราะว่าช่างก็ได้รับบาดเจ็บนะครับตามที่ หลายๆท่านได้ทราบกันแล้วนะครับเพราะว่าได้แจ้งกันอยู่ตลอดตอนนี้ก็ใช้งานเกือบปกติแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่เต็มร้อย นะครับ งานเล่มนี้เป็นของ พลตรีวรพจน์นะครับอยู่อำเภอเมืองนครราชสีมา นะครับท่านได้สั่งงานไว้สามสี่ชิ้นงาน นะครับ มีมีดแล่หนึ่งเล่มขวานหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็มีดเหน็บ นะครับมีดเหน็บขนาดเจ็ดนิ้ว นะครับตอนนี้ มีดเหน็บก็เดินทางมาถึงเพิ่งมาถึงนะครับก็ต้องทำที่หลัง นะครับเรายังมีง่ามเขาควาย นะครับสั่งไว้สี่ชิ้นงานนะครับ เรามาดูมีดแรกกันก่อนนะครับที่จะส่งให้กับ ลูกค้านะครับมีสามชิ้นงานนะครับมีมีดมีขวานแล้วก็ง่าม เขาควายนะครับที่จะส่ง นะครับเล่มนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับจะดูสีดำ สนิทนะครับเป็นแก่นมะเกลือล้วนๆนะครับไม่มีกระพี้ติด นะครับ ปลอกคอเป็น พญาครุฑนะครับเป็นครุฑไร่รำนะครับในแบรนด์ของมหาชน นะครับ ส่วนใบมีดนะครับเป็นใบมีด อ่าเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ อ่าซึ่งเป็น อ่ามีดของค่ายมหาชน นะครับซึ่งตอนนี้เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับได้ ผลิตได้ทำออกมากันในหลายรูปแบบทั้งมีดเหน็บ มีดแล่นะครับแล้วก็มีดลักษณะต่างๆอีกหลายอย่าง นะครับในแบรนด์ของ มหาชนนะครับ อาจจะส่วนปลอกคอปลอกคอนะครับก็จะมีตรามหาชนอยู่ตรงนี้นะครับมีตรามหาชนอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนใบมีดก็จะตอกตรามหาชน ในส่วนตรง ด้านบนของกกสัน นะครับ เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับตามที่เคยบอกไว้นะครับเป็นเหล็กที่ ไม่เป็นสนิม นะครับเราจะทำงานทำใช้งานแล้วนะครับทิ้งไว้ข้ามคืนข้ามวันนะครับแช่น้ำแช่อะไรไว้นะครับก็ ไม่ต้องกลัวปัญหานะครับเรื่องสนิม นะครับเพราะว่า เป็นเหล็ก สั่งมาจากนอกนะครับสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับเป็นเหล็กญี่ปุ่น นะครับ สี่สองศูนย์ เจ นะครับความคม นะครับมีความคมมากนะครับแล้วก็จะคมนาน นะครับ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับ ของพลตรีวรพจน์นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับดูชมขวานกันเลยนะครับ อ่าเป็นขวาน ของแบรนด์ตองหนึ่งนะครับขวานไวกิ้งตองหนึ่งนะครับ อ่าด้ามปลอกเป็นไม้สาทร นะครับเป็นไม้สาทร ฝังเหรียญครุฑ นะครับ ตอกลิ่ม นะครับแกะลายเช็คเกอร์ที่ท้ายด้าม แล้วมีสลักชื่อด้วยนะครับสลักชื่อของ เจ้าของติดไว้ตรงนี้นะครับมีดก็เช่นกันนะครับ มีดก็สลักชื่อเขาไว้เช่นกัน นะครับตามที่ลูกค้าสั่ง ไม้สาทรชุดนี้จะเป็นไม้สาทรเก่านะครับเป็นไม้สาทรเก่ามาก นะครับลายก็จะชัด นะครับทำเป็นแบบมีร่องนิ้วจับ ปอกจะแน่นนะครับปอกจะแน่นเอาออกออกง่ายนะครับจับตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เป็นขวานไวกิ้งของแบรนด์ตองหนึ่งจาก จังหวัดตรัง นะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับเล่มนี้ทิ้งผิวไฟ เปิดใบเปิดขาวเฉพาะคมนะครับเปิดคมขัดใบขาวต้องเฉพาะ ช่วงคมนิดๆนะครับ มีดเหน็บอีกเล่มหนึ่งนะครับอันนี้เป็น ของลูกค้าที่ใช้ เฟซบุ๊กชื่ออุ้ยอ้ายนะครับ เป็นมีดแล่ สี่สองศูนย์ เจ อีกเช่นกัน นะครับแต่แต่เล่มนี้พิเศษ ขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือมีการตอกลายที่ใบมีดด้วย นะครับด้ามฝักเป็น ปุ่มมะค่านะครับ ปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับปลอกคอเป็นท้าวเวสสุวรรณ ปิดท้ายด้ามด้วยท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ฝังทองแดงสามจุดเหมือนกันทุกเล่มนะครับสามเล่มนี้ นะครับจุดละสามเส้น นะครับ แกะลาย checker ในส่วนของ ด้านบนของฝักนะครับส่วนด้านล่างเราจะปล่อยโล่งไว้ เพื่อโชว์ลายไม้ ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตอกลายพญานาค นะครับตอกลายพญานาค โดยช่าง ไกลนะครับช่างหมื่นไกลจากจังหวัดแพร่ นะครับเป็นผู้ตอก นะครับเป็นลายพญานาค คุณอุ้ยอ้ายนี่อยู่อำเภอสูงเนินนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นะครับพร้อมที่จะเดินทางไปหาเจ้าของ มีดแล่อีกเล่มหนึ่ง นะครับมีดแล่อีกเล่มหนึ่งเหมือน กับเล่มเมื่อสักครู่นะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เหมือนกันแล้วก็ อาจตอกลายอีกเช่นกัน นะครับเป็นของช่างวุฒินะครับคุณวุฒิชัย นะครับอยู่ บางข้อแหลมนะครับกรุงเทพ ด้ามฝักนะครับส่วนฝักเป็นปุ่มมะค่านะครับ ส่วนฝักเป็นปุ่มของมะค่า ส่วนด้ามเป็นตอประดู่ นะครับส่วนด้ามเป็นตอประดู่ฝังลวดทองแดงสามจุดเช่นกัน นะครับปลอกคอเป็นอดอกพุตานนะครับของค่ายมหาชน นะครับซึ่งก็ทำปลอกหลากหลายสไตล์หลายแบบนะครับ ปิดท้ายด้วย พระบรม รูปของรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งลูกค้าส่งมาให้ติด นะครับติดที่ท้ายด้าม นะครับต่อท้ายด้ามด้วยไม้จันกับไม้มะเกลือ นะครับสีขาวคือไม้จันนะครับสีดำๆนี่คือไม้มะเกลือ นะครับแกะลายเช็คเกอร์แบบเดียวกันหมดทั้งสามเล่มนะครับ ออกง่ายนะครับ เวลาออกออกง่ายเวลาใส่แล้วไม่หลุดนะครับใส่แล้วไม่หลุด ไม่หลวมนะครับมีความฟิตความคับ แต่เวลาออกออกง่ายนะครับแค่เพียงใช้ หัวแม่มือนะครับดันไปเบาๆก็ออกแล้วนะครับ เล่มนี้ตอกลายไทยนะครับโดยช่างหมื่นไกลอีกเช่นกันนะครับ ช่างฝีมือดีจากจังหวัดแพร่ นะครับเป็นลายไทย นะครับจะมีความเงางามมากนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ จะเงาพิเศษกว่า เหล็กปกติ หมดนะครับมีดแร่มีทั้งหมดสามเล่มนะครับมีขวานสี่นะครับชุดนี้ เรามาชมขวาน อีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้เป็น ไวกิ้งเหมือนกันนะครับแต่เป็นแบรนด์ของ จังหวัดปัตตานี นะครับ ตองหนึ่งเป็นของจังหวัดตรัง นะครับอันนี้เป็นของปัตตานีนะครับของคุณสุเลลาน ด้ามฝักเป็นไม้มะเกลือ นะครับด้ามฝักเป็นไม้มะเกลือ นะครับฝังเหรียญครุฑ นะครับเหรียญครุฑอันนี้พิเศษหน่อยนะครับ เป็นเหรียญครุฑห้าสิบสตางค์ ผลิตเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับเป็นเหรียญเก่า นะครับ เป็นของผู้ใหญ่แมววัดไร่ขิงนครปฐม นะครับก็ยังรับ สินค้ายังมีออเดอร์อยู่ตลอดนะครับของผู้ใหญ่แมว นะครับ เล่มนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเป็นขวาน ไวกิ้งทรงสูงนะครับเราเรียกว่าไวกิ้งทรงสูง นะครับคมกว้าง ห้านิ้วนะครับ คมกว้างห้านิ้ว นะครับจะเป็นทรงสูง ทิ้งผิวไฟนะครับ เปิดขัดใบขาวเฉพาะคม ในส่วนของคม นะครับเป็นไม้มะเกลือที่ติดกระพี้นิดๆนะครับติดกระพี้นิดๆที่บริเวณด้านบน แกะลาย checker ลาย checker ที่แกะ ด้ามขวานั่นนะครับเป็นคนละเบอร์กับแกะ ฝักมีดนะครับตัวนี้จะละเอียด จะละเอียดเข้าไปอีกนะครับเม็ดเล็กมากนะครับ ขมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ใส่แน่นนะครับใส่แล้วแน่นนะครับสินค้าเราไม่ว่าจะเป็นทั้งขวานและมีดนะครับเราจะทำสไตล์แบบนี้ นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นะครับเวลาออกแล้วก็กำส่วนล่างนะครับ กำส่วนล่างของปลอก นะครับกำส่วนนี้ไว้แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ แค่นี้ก็จะหลุดออกนะครับเวลาใส่ก็ใส่กดไปให้ แน่นๆ นะครับ อของผู้ใหญ่แมวนะครับวัดไร่ขิงนครปฐมนะครับรับไป เยอะแล้วนะครับผู้ใหญ่แมวรับไปหลายชิ้นมากนะครับจนไม่สามารถที่จะนับได้นะครับว่ารับอะไรไปบ้างนะครับยังมีออเดอร์อยู่มาตลอด นะครับยังสั่งอยู่ตลอดนะครับเป็นคนชอบสะสม นะครับ ขวานอีกเล่มหนึ่งนะครับขวานอีกเล่มหนึ่งเป็นของ คุณอุดรนะครับคุณอุดรอยู่ลพบุรี นะครับอยู่ลพบุรี เป็นขวานไวกิ้งนะครับคมห้านิ้ว ครับเป็นไม้สาทร เหมือนกันนะครับเป็นสาทรเก่า นะครับฝังเหรียญครุฑ นะครับแบบมีร่องนิ้วนะครับแกะลาย checker ท้ายด้าม ทิ้งผิวไฟอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าจะไม่ค่อยสั่งปัดใบขาว นะครับเพราะว่าขัดใบขาวนั้น นะครับจะเป็นการรักษายากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นสนิม นะครับจะถ้าไม่ดูแลรักษาดีๆแล้วสนิมก็ค่อยจะเกิดขึ้น นะครับถ้าทิ้งผิวไฟแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นสนิมนะครับ แล้วก็นานๆเราก็เอา น้ำมันมารูป มาเช็ดบ้างนะครับ จะประมาณนี้นะครับออกมาทรงแนวนี้ อีกเล่มหนึ่งเล่มสุดท้ายนะครับเล่มสุดท้าย เป็นของ คุณเจตนะครับคุณสมเจตสุโขทัย นะครับเล่มนี้ไม่ต้องส่งนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับเอง นะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับเอง นะครับเป็นขวานตองหนึ่งคม ห้านิ้วเช่นกัน นะครับ ฝังเหรียญครุฑ นะครับเป็นไม้สาทร เก่าเหมือนกันนะครับ ไม่มีร่องนิ้วนะครับเราไม่ได้ทำร่องนิ้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการให้ทำร่องนิ้ว นะครับก็จะเป็นลักษณะโค้งเว้าแบบนี้นะครับ จะตัดร่องนิ้วออกไป นะครับ จับถนัดมือนะครับจับถนัดมือ มีร่องนิ้วก็จับเข้าร่องนิ้วทุกเล่มนะครับไม่มีขาดมีเกินนะครับเราจะ เน้นมากนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำร่องนิ้วนะครับเพราะว่า เคยจับบางเล่มนะครับเราจับไม่เข้าร่องนิ้วเรา นะครับ ช่างพยายามทำ ทุกเล่มนะครับให้จับถนัด จับให้กำชับกระชับนะครับ ก็จะมีเทคนิคมีวิธีนะครับเคยได้สอนได้แนะนำกันไปแล้ว ตามคลิปเก่าๆนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับทั้งหมด เจ็ดชิ้นงานด้วยกันนะครับขวานสี่เล่ม นะครับแล้วก็มีดแล่ อีกสามเล่มนะครับ ชุดต่อไป นะครับขออนุญาต แจ้ง ชุดต่อไปให้ลูกค้าได้ทราบนิดนึง นะครับเพราะว่า ลูกค้าได้หลายท่านนะครับที่ได้สั่งงานไว้ก็ได้สอบถามมากันอยู่ตลอดนะครับว่า ใกล้ถึงคิวหรือยังนะครับเริ่ม ลงมือทำหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ช่างก็บอกแล้วนะครับตั้งแต่ ตอนสั่งจองกันไว้นะครับว่าถึงคิว แล้วเดี๋ยวช่างจะแจ้งให้กับลูกค้าทราบว่าถึงคิวแล้วนะครับช่างจะลงมือทำแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นของ คุณลุงภาวดลนะครับอยู่ที่นนทบุรี นะครับซึ่งคุณลุงก็ไม่ได้มีเฟซนะครับมีแต่ไลน์นะครับติดต่อกันผ่านไลน์ แล้วก็สั่งงานมาค่อนข้างจะเยอะนะครับชุดนี้ก็คงจะทำ ของ คุณลุงภาวดลนะครับแล้วก็ของ พลตรีวรพจน์ นะครับของพลตรีวรพจน์ก็ยังเหลือมีดแล่ไอ้มีดเหน็บนะครับ เป็นมีดเหน็บมหาชนสุโขทัย นะครับเป็นมีดเหน็บมหาชนสุโขทัยนะครับเป็นทรงของสุโขทัย นะครับในแบรนด์ของมหาชนนะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เช่นกัน นะครับเป็นใบขนาด เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ เล่มนี้จะทำให้กับ พลตรีวรพจน์นะครับ ยังไม่ได้ขัดเงานะครับยังไม่ได้ขัดเงานะครับออกมาจาก โรงตีเหล็กก็มาลักษณะแบบนี้เลย นะครับเราก็มาแต่งเสร็จแล้วอะไรแล้วเราก็มารับคมมาเปิดคมแล้วก็ ขัดเงากันนะครับ ส่วนของคุณลุงภวดลนะครับก็มี มีดแล่ นะครับมีดแล่เล็ก นะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สอง เป็นมีดแล่ขนาด หกจุดห้า นิ้วครับคือสั่งทั้งสองขนาดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วกับ หกจุดห้า นิ้วนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เช่นกัน นะครับ แล้วก็ยังมี มีด เหน็บมหาชนสุโขทัย นะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับเล่มนี้เป็น มีความยาว นะครับขนาด แปดจุดสอง นิ้วนะครับเล่มเมื่อสักครู่นะครับของ พลตรีวรพจน์ เจ็ดจุดสอง นะครับเล่มเล่มนี้ แปดจุดสอง นะครับก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึง นะครับ ยาวไปกว่ากันนิ้วหนึ่ง นะครับก็ยังเป็นทรงของสุโขทัย นะครับตามสไตล์ของช่างมนชัย นะครับโดยอยู่ในภายใต้ของแบรนด์มหาชนของค่ายมหาชน นะครับ สามชิ้นงานแล้วนะครับ ของคุณลุงภวดล ชิ้นที่สี่นะครับเป็นขวาน ไวกิ้งเล็ก นะครับไวกิ้งจิ๋ว นะครับ ทรงสูงนะครับขนาดคมกว้างสามนิ้ว นะครับอีกหนึ่งเล่ม นะครับ แล้วก็ยังมีขวานไวกิ้งตองหนึ่ง นะครับขนาดสามนิ้วอีกเช่นกันนะครับเป็นขนาดจิ๋ว นะครับเป็นขนาดจิ๋ว นะครับคมจะกว้างเท่ากัน นะครับคมสามนิ้วเท่ากัน นะครับแต่ ทรงสูงก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ สูงกว่ากันประมาณ ครึ่งครึ่งนิ้วนะครับ แต่คมเท่ากันนะครับ ขวานที่ขนาดเล็กที่สุดที่ช่างทำอยู่ นะครับคมสามนิ้ว นะครับ ห้าชิ้นงานแล้วนะครับของคุณลุงภวดลแล้วก็ยังมี อีกเล่มหนึ่งนะครับส่งใบมีดมาเป็นมีดพร้า นะครับให้ทำด้ามทำปลอก นะครับก็เป็นรวมแล้วหกชิ้นงานนะครับของคุณภวดล นะครับแล้วก็ของพลตรีวรพจน์ อีกหนึ่งเล่มก็เป็นเจ็ดเล่มนะครับเจ็ดชิ้นงานอีกเช่นกันนะครับก็คงจะ ทำชุดนี้ก็คงจะทำเฉพาะแค่นี้นะครับ ชุดต่อไปที่จะดำเนินการทำต่อจากนี้นะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับที่ถึงคิวจ่อจ่อไว้แล้วนะครับคิวจ่อไว้แล้ว ก็มี คุณปิยะนะครับคุณปิยะอยู่ที่จันทบุรี นะครับเป็นมีดแล่ สี่สองศูนย์ เจ นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้ว นะครับแล้วก็ของ ชื่อ Facebook นะครับคนมันรวยช่วยไม่ได้นะครับ รับขวานไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับยังเหลือ มีดแล่นะครับรับมีดแล่ไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับมีดแล่ สี่สองศูนย์ เจ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว รับไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับยังเหลือขวานตองหนึ่งนะครับคมสามนิ้วอีกหนึ่งเล่ม นะครับอยู่พิษณุโลกนะครับอยู่พิษณุโลกนะครับแล้วก็ คิวถัดไปนะครับพระครูวิสิตนะครับอยู่ ที่โพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร ครับขวาน สามนิ้วเช่นกันนะครับแล้วก็ยังมีของ คุณฝรั่งนะครับ Facebook ชื่อฝรั่งนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับเคยสั่งงานกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็มีมีดเหน็บมหาชน นะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เก้า นิ้วนะครับแล้วก็มีดแล่มหาชน สี่สองศูนย์ เจ ห้าจุดห้า นิ้ว นะครับ แล้วยังมีอีกหลายท่านนะครับชุดต่อไปก็คงจะทำถึงประมาณนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับก็เป็นคิวต่อๆไปนะครับน่าจะตอนนี้คิวน่าจะถึงอยู่ที่ช่วงประมาณสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์นะครับปลายเดือน เมษายน นะครับก็คงจะเคลียร์ชุดนี้จบ นะครับส่วนลูกค้าที่ได้สอบถามมาเกี่ยวกับ จะส่งใบมาให้ช่างประกอบ นะครับด้ามฝัก นะครับจะส่งใบเปล่ามาให้นะครับช่วงนี้ช่างขออนุญาตงดรับก่อนนะครับเพราะว่า คิวงานสั่งทำแบบครบชุดนะครับยัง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 ยาวอยู่นะครับยังมีมาก นะครับก็ของดรับการประกอบ อของลูกค้าที่จะส่งเฉพาะใบมาให้นะครับหรือจะส่งเฉพาะหัวขวานมาให้ นะครับขออนุญาตงดรับตรงนั้นก่อน นะครับ อพอคิวเบาแล้วเดี๋ยวช่างจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการอัปเดตงานแล้วก็แจ้งให้ลูกค้าที่จะทำคิวต่อไปให้ได้รับทราบกันไปแล้ว นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับมนชัยคมในฝักนะครับหรือจะไปติดตามทางกลุ่ม นะครับซึ่ง ช่างก็อยู่ในทีมงานของผู้ดูแล นะครับ มีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ แต่กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มมีดสวยมีดคมมีดทนมีดไทยมีดทำสวนมีดทำครัวนะครับชื่อจะยาวนิดนึงนะครับเป็นกลุ่มใหญ่นะครับเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มตั้งต้นนะครับเราก็แตกสาขามาอีกสามกลุ่ม นะครับมีกลุ่มมีดอวดคนคนอวดมีด นะครับแล้วก็มีดสวยไม้งาม นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนี่กลุ่ม สุดท้ายนะครับ กลุ่มน้องเล็กนะครับ มีดไทยบ้านอีสานเหนือใต้นะครับ เข้าไปติดตามในกลุ่มกันได้นะครับ ก็จะมี หลากหลายนะครับ มีทั้ง ช่างมีทั้งพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายใบมีดเปล่าขายมีด เสร็จสำเร็จรูปอะไรต่างๆ จะมีหมดนะครับ หรือมีปัญหาอะไรจะสนใจจะสอบถามนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไป ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แต่ต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าการโทรศัพท์มาสอบถามหรือว่าติดต่อกับช่างนะครับ นะครับ ขอเป็นช่วงหลังสองทุ่มไปแล้ว นะครับ ขอเป็นช่วงหลังสองทุ่มไปแล้ว เพราะว่า ช่วงที่ช่างทำงานอยู่นะครับ มันมีเสียงดังนะครับ ช่างก็จะไม่ได้พกโทรศัพท์มา เพราะว่าที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากตัวบ้านพอสมควร นะครับ ก็ไม่ได้พกโทรศัพท์มา ก็ เป็นอันว่า เลิกงานแล้วนะครับ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะครับ หลังสองทุ่มแล้วเราค่อยคุยกัน นะครับ ส่วน ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่สอบถามมาทาง Facebook นะครับ ทาง Inbox อะไรก็ตาม ครับ ทางข้อความอะไรต่างๆนะครับ ช่างก็จะไปไล่ตอบนะครับ ช่วงหลังสองทุ่มอีกเช่นกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ